สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ตอนนี้ ขอถอดหน้ากากก่อน อันนี้เป็น <laughs> เก็บเอาไว้ก่อนไว้ชั้นในพอเสร็จแล้วก็ แรปพับเข้าหากัน เราจะกินได้นะ สมัยนี้นะ หลายชั้นหลายมือ เสร็จแล้วก็ แอลกอฮอล์พ่นมือนะคะ โอ้โหถูๆจะได้กินอย่างสบายใจ เมนูวันนี้นะคะ สาดเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น สเต็กเนื้อพริกไทยดำ ถัดมาเป็น สเต็ก เนื้อสันในจิ้มแจ่ว มาพร้อมกับเครื่องเคียงคือมันบด แล้วก็ขนมปังกระเทียม ขาวๆนี่คือเกลือนะคะ เป็นเกลือจากอะไรอะ ตะกี้น้องบอกแล้วลืม เป็นเกลือ จิ้มเกลือ แล้วอันนี้ก็คือเป็นส่วนของซอสจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นเมนูพิเศษ สเต็กเนื้อสันในจิ้มแจ่วเนี่ยเป็นเมนูพิเศษของร้านเนื้อแท้นะคะ
เป็นเนื้อในส่วนที่
เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดและเป็น
อร่อย
signature ของที่ร้าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสเต็ก อุปกรณ์มาพร้อมนะคะ
อือ
พร้อมกิน กินเลยค่ะ
อือ
เขาหั่นมาให้แล้วจริงๆเราไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะ เขาหั่นมาแล้ว เรากินของอันนี้ก่อนนะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
แล้วตักนะ
ที่เขาให้มาขอดมหน่อย
เป็นไง
กลิ่นจิ้มแจ่วขึ้นมาเทเนี่ยนะ ขอเทหน่อยนะคะ กินตรงไหนดี ไอ้ข้างบนเนี่ยคือกระเทียมมั้งเนี่ยคือกระเทียม
อืม
กินตรงกลางนะ
อืม
โอ้ดูเนื้อเขาดิ เนื้อเขาอะ เหมือนแบบข้างในยังไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพรีเมียม
เป็นสุกดีหรือไม่ดี โอ้เนื้อนุ่มมากเลยอะคือกดลงไปแล้วรู้สึกว่าเนื้อมันเด้งขึ้นมาเลย สเต็กเนื้อจิ้มแจ่วร้านเนื้อแท้ เนื้อนุ่มมาก นุ่มมากดีมาก แล้วแบบ เขากริลมากำลังดีเลยแล้วน้ำจิ้มก็ดีน้ำจิ้มก็แบบว่ามีเปรี้ยว นิดๆนะ หวานแต่ว่าเผ็ดยังไม่เผ็ดเลยเผ็ดนิดๆนะกระเทียม ที่เขาให้มา พอกินกับกระเทียมแล้วอ่ะ เฮ้ย เสร็จแล้วมาลองข้างเครื่องเคียงค่ะ เซตนี้เป็นเซตสเต็กพิเศษนะคะเนื้อพิเศษก็เลยสามารถเลือกเครื่องเคียงได้2อย่าง ที่เราเลื
สี่ เออสี่อ่ะ
อกมานี่คือมันบด
อืม
มันบดเนียน
อืม
นุ่ม หอม
เหมือนบังกระเทียม
อันนี้เป็นขนมปังกระเทียม ดู จะบอกว่าเนื้อสันในที่ร้านเนื้อแท้เนี่ย นุ่มมาก ดีมากเลย
อืม
ลงเข้าไปซัก อร่อย ต่อไป
อืม
เป็นเนื้อ พริกไทยดำควันขึ้นมาเลยเห็นไหม มาเป็นแบบกระทะร้อนนะ
อืม โอ้โห
เนื้อควันขึ้นมาเลยอ่ะ ข้างในยังมีแบบว่าดูแดงๆนะ แล้วได้เลย
ถ้าสามารถรับกลิ่นได้นะจะรู้เลยว่ามัน
ยุคไหนอะเนี่ยมือถือรับกลิ่นเนี่ย อีก10 ปีข้างหน้ามือถือจะรับกลิ่นได้ แต่ตอนนี้ก็
20G
ดูไว้นี่ไปก่อน เห็นควันขึ้นไหม อันนี้เป็น
สเต็ก
สเต็กเนื้อพริกไทยดำ มาในกระทะร้อน รู้ว่ามันร้อนใช่ไหม ดีเหมือนกัน ได้เขียว แต่สเต็กสันในนี่ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะนุ่มมาก ดีมาก
น้ำจิ้มยังไงมั้ง เขา
ก็มีน้ำจิ้มเดี๋ยวเป็นน้ำเกวี่ราดมาเป็นซอสพริกไทยดำ
อืม อืม
เมื่อกี้ให้ดูเลยเนาะ
อืม
250 กรัมใหญ่นะเต็มชามเลย
สองคนกินสบายๆนะอิ่ม
สำหรับ เบื่อกินข้าวนะ
อืม
กินได้เลย
ตามไปช้าๆก่อน
อยากได้ข้าวเหนียวเลย อร่อยมาก สมกับที่อยากกินสเต็กเนื้อ วันนี้มีโอกาสได้มาแล้วต้องจัด ตอนนี้คุณกำลังดูจุ๋มกินทุกที่และเอ๋ขี้ทุกปั๊ม ที่ร้านเนื้อแท้สาขาศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้เขาขยาย ร้านแล้ว ใหญ่โตครัวใหญ่ ที่นั่งใหญ่ แล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยเนี่ยเต็มที่ รีบกินแล้วก็รีบใส่หน้ากากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มค่ะ